ทำลุยทำลุย
สบายดีป้าลุงสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน
โอ้พูดแน่มึงปลาลุงพูด
พบพ่อกันคือเก่า
แน่มึงปลาลุงลูก โอ
ไป้ซะนะ
แล้วสบาย
ลิ้นลิ้นนะไหมโอนชิงช้าโอนชิงช้า
เอา โอ้ยลงก่อน
เนยลงอาทู
สบายดีพี่น้อง
เอากระตายไปให้บ่าวตายไป
เพิ่
ขึ้นมาคาม
นจะเฮ็ดได้ก่อนนี่ฮะเพิ่นจะเปิดอันนี้เพิ่นเปิดบ่ได้นี่
บ่าวตายขึ้นมาคาม บอกบ่าวตายไป
บ้าเพิ่นยังเอาใส่รถจักรเพิ่นผู้ใด มาพี่มามาพี่มาไปใส่มะขามมา
บอกขี่รถเมื่อนี่พ้นตกกันรถกับบริใต้ได้ยังบ่
บ่
เอาย่านว่าน้ำเขาหัวเถาหัวเทียนเขาสายพื้นสายไผ่สายอิหยังมันน่ะ
ถึงสิห่างถึงกับบ่ตายเด้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
ถึงสิห่างไปก็ฮอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย
อะยังก็ท้ายรถก็เอาเสือกผูกไว้ซะบ่ โอ้ รถนี่คือสิหลายปีแล้วพี่น้องเบิ่งป้ายสังเกตป้ายพี่น้อง ใบหวยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่ฮู้ว่าเลขหยังนะพี่น้อง ก็เบิ่งเอาเองนะเนาะพี่น้อง <laughs> ใบหัวสะไปแล้วใบหัวสายไปแล้วนอนเนยเนาะ ไปเอากระตาไปหาบ่ตายไป
ไปเอาขามไป
เอาอันเนยถือกระเป๋าใต้มื้อนี้พี่น้อง ย่างน้ำก้นการผู้ถือกระตาพอ เธอ ถือกันดีแท้มื้อนี้ฮะ
อ๋อร้อนเหยียบขี้งัว
เหยียบขี้โง่เด้อ อ้าว งัวแพ้นี่ งัวที่ซน งัวแพ้น่ะ
มาพี่มา มากระตามมา มากระตามมาข่อยใส่มะขามมา
เพิ่นบ่ให้ใส่ <laughs>
โอ้
แม่นเอาก็ได้บ่ตายแม่นเอาก็ได้นี่มันตั้งนี่ ให้บ่ตายแม่นมะขามพี่น้องเอ้ยเมื่อกิน อยู่บ้านในเมืองอะไรบ่มีมะขาม <laughs> บ้านดงขะเมินพี่น้องเอ้ย บ้านบ่าวตายคือบ้านดงขะเมินเนาะบ้านน้องนาดอยู่บ้านนาการเด้อพี่น้องเด้อ บ้านนาการหรือว่าเอิ้นอีกแบบหนึ่งก็บ้านนาบ่อน้อยเนาะเพราะว่าเขาขึ้นอยู่กับบ้านนาบ่อพี่น้อง อยู่บ่ไกลกับบ้านหอยม่วงน้องนกเขียนเนาะ
บ่แม่นว่าอยู่บ่ใกล้กับบ้านบ่าวตายเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
30กว่าลักพี่น้องเอ้ย
อยู่ไกลมากเลย อยู่ไกลพี่น้องเอ้ยบ้านบ่าวตายนะ
แต่ก็อยากมาหาเลยพี่น้องเอ้ยย้อนว่าเขาคิดฮอด
<laughs> เว้าหลายๆอายท่านผู้ชมแน่โอ้
โอ้ยว่าลิ้นว่าหัวซื่อแห่ละพี่น้องเอ้ย
อายเพิ่นแน โอ้โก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 มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ว่าลิ้นว่าหัวแหละพี่น้องเอ้ยบางทีพี่น้องก็สิได้หัวนำ
เนาะท่านผู้ชม อายข่อยแน่เห็นว่าก็ได้ข่อยก็เบิ่งเจ้าอยู่เด้อเพราะว่า นั่นน่ะทิมให้บ่าวตายแน่บ่าวตายเอาแม่น่ะ เอิ้นไว้เอิ้นบ่าวตายไว้
ต่อไป
บ่าวตายตา เอาตานี่ แม่นมะขามพี่น้องเอ้ย สิได้กินบ่น้อสิซ้ำขึ้นบ่น้อ
โอ้ยบ่ต้องขึ้น ยากยาก
<laughs> คันว่าบ่ทอขึ้นเจ้าก็ขึ้นเลยขึ้นเอาแป๊บเดียว เนาะท่านผู้ชม
นี่ FC เพิ่นว่าบ่าวต่ายตอบตรงตรงใจแม่จริงๆเพิ่นว่า
<laughs> เห็นว่า
บอกว่าคิดฮอดเลยเพิ่นว่าคิดฮอดก็บอกว่าคิดฮอดเลยเพิ่นว่า
อัน FC อัน เห็นว่าเพิ่นนั่นบ่ได้เล่น YouTube แต่ก็ เพิ่นก็เข้าไปเบิ่งคลิปเด้อแล้วก็เบิ่งคอมเมนต์อีก <laughs> เข้าไปเบิ่งเจ้าของเนาะ
บอกคิดถึงก็บอกคิดถึงเลยเพิ่นว่า
<laughs> บ่มีหมดกัดบ่ล่ะ ขึ้นแล้ว ไผขึ้นน่ะร้อย ฮะ
เยอะค่ะ
บ่ตายขึ้นไปเอาหยัง
ต่อไปคนนี้
ขึ้นเอาหยัง สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกับอันนี้อีกแล้ว
ปาดเถอะ
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
เอาขึ้นมาฮอดพี่เฮาก็อยากสบายดีคือกัน
นี่
อันเอ้ยเอ้ย
ช่างเด้ช่างเด้ หอมกันหอมกันหอมกัน หอมกันไว้ <laughs> อันนี้
นั่งบัง
มองในซ้ายมองบ่เป็น
นั่งเป็น
มองบ่เป็น
นั่งทางคน
ต้นมะขามอยู่หน้าเฮือนแม่น้องอเนย เนยอันนี้เฮือนไผทางหลังค่ะนี่
พอดัง
ทางหลังเฮือนไผ เฮือนเนย
จะไหน
เฮือนไผซะผู้
ไหน
อ่านเบิ่งในคลิปนะโอ้โห ร้านลูกจนว่าละสาวกระเด็นเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้ก็นั่งรอ นั่งรอ บ่าวตายขึ้นมาคามเนาะ พอดีแหละเอาเมื่อกินแล้วก็เอาลงมาไว้กินสมนำ คันว่าต่อยก็ต่อยยาก มีแต่ได้ขึ้น เอาอย่างเดียวมาพี่ละนี่ เอาไว้เอาไว้ ใหญ่ไปใช้เนาะใหญ่นี่เนาะ พูนบ่ตายอยู่เทิงพูน เอาหลายๆเด้อบ่ตาย บอกดู โอ้ยท้องฟ้าคืองามแต่ว่า ท้องฟ้าเป็นสีทะเล สีงามอะไร จับดีๆเด้อเจ้าหน่อยต้นตกกันต้นมะขามได้นะ เนาะจับดีๆ
อุ้ยเนย
ไอ้เนยบอกให้จับดีๆไอ้เนยว่ะ เนยล่ะ พี่น้องต้นมะขามต้นนี้นะ กินน่ะเมื่อยแต่กินเลยพี่น้องยังบ่เพิดยังดกอยู่พี่น้องเอ้ยผงๆสังเกต เจทรายมากอะเพิ่นมาเอาซองเถื่อสามเถื่อแล้วก็ยังดกกำห่ำอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่เบิดง่ายเนาะ เพราะว่าสุกแล้วมันแมงพี่น้องเอ้ยต้องกินตอนดิบๆเนาะก็เลยเอาไปกินสมกิน แซวนี่แหละเอาผู้นั้นผู้นี้มากก็เอาใส่ต้มใส่ป่นใส่แจ่วเนาะ แบบว่าต้มกบป่นอะไรยังนี่ก็ใส่สมเข้าไป ให้ใส่
มีแต่บากแบบผีเลยได้พี่น้องเอ้ย
มานั่งพี่ มีแต่หมากใหญ่ๆพี่น้อง คือบ่เอาเต็มกระตาเลยบ่
ฮะ โอ้ยเฮายังกินบ่หมดบัดนี้เฮากินหมดเฮาจังเอาใหม่
ยังกินบ่เบิดว่าซั่น
แม่
เหือไหล เหือไหลไข่ย่อย
ตากแดดพี่น้องเอ้ยเหือกอะไร
<laughs> อ้ายอันเนย เมื่อนี้กะสิเมื่อบ่หรือว่าจังใด
เมื่อหั่นแหละ
เมื่อบ่
แม่น จังหน่อยก็เมื่อ
เว้าดังๆหน่อยกว่าเมื่อยบ่
<laughs> จังหน่อยพี่น้องตกใจเนาะพี่น้องว่าดังหลาย
<laughs> เว้าดังยันพี่น้องตกใจเพิ่นว่า
แม่น
สิยันตกใจพี่ซัง
อ๋อต้นมะขามก็เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย หมากบักใหญ่
อันเป็นจังไดแม่ยังไปเรียนตึกสะดุ้งอยู่บ่
เพิ่นบ่ได้สู่ไปปานใดแหละก็ไคแน่เด้ซุแต่ก่อนน่ะเพิ่นก็ไปคุมื้อคุมื้อ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ แบบมีอยู่มีกินเพิ่นก็ ไปแหน่นะก็บ่ได้ไป เพิ่นก็บ่ได้ค่อยไปแล้วบัดนี้
เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้กินนะเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮ็ดเฮือนก็เฮ็ดกูมื้อแล้วก็ เลยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้กินก็เลยไปมื้อไปมื้อบ่
แม่น
คือน้องบิวกับเพิ่นยังน้อยเนาะ
น้องบิวเพิ่นก็เฮ็ดหยังก็บ่ทันเป็นหลาย
รู้สึกว่าคอตัวเองน่ะตันจะหลุย
มีหยังมาติดคอ
อ้วนขึ้นบ่ อย่าเฮ็ดหยัง
เออๆนั่นแหละนั่นแหละอันนี้ออกแล้วเอ้าติดตัวใหม่
บ่เห็น
เหลืองๆดอก
มี คำสิเว้ากับพี่น้องอยู่บ่ หรือว่าแนวใด แบบ อยากให้บ่าวตายตั้งช่อง อันเฮ็ด YouTube อยู่บ่พี่น้อง หรือว่าแนวใดหรือว่า บ่ต้อง
คันพี่น้อง อยากให้บ่าวตายตั้งช่อง YouTube ก็เม้นมาเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> หรือว่าแนวใดเนาะ
หรือว่าแนวใด
หรือว่าให้แสดงอันอยู่ซ่องน้องนัดบ่ น้องนัดยินดีเลยพี่น้องเอ้ยคันว่าอยู่ซ่องน้องนัดกันเนาะ อัน ถ้าซ่องของบ่าวตายนะก็ บ่โดนดอกพี่น้อง อีกบ่โดนเนาะก็คือสิ มีข่าวดี ได้ลิน YouTube บ่หรือแนวใดแหละ
โดย
ก็
คันได้เปิดช่องก็ฝากช่องเด้อพี่น้องเด้อ
ติดตามต่อไป
ฝากเบิ่งฝากชมฝาก ติดตามแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
พี่น้องถ้าเปิดซ่องไปก็ ไปถ่ายแบบ แก่งกล้องไปนะพี่น้องเห็นให้แบบลายหูลายตาพี่น้องก็สิเบิ่งบ่ <laughs> สิเบิ่งบ่พี่น้อง <laughs> เพิ่นก็สิพยายามมาแหละเนาะอีจะ
แม่นก็มีถ้าผิดพลาดประการใดก็ลางหาก็ขอโทษขออภัยหั้นแหละพี่น้องเอ้ยมือใหม่บ่ทันรู้หยัง
<laughs>
คันได้ตั้งช่องเป็นของตัวเองก็ สิฝากพี่น้องนั่นแหละ ฝากเบิ่งฝากชมนั่นแหละตอนยังบ่ได้ตั้งนี่ก็ติดตามช่องน้องนัดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยทั้งวันทั้งมีซ่องก็ให้ผักเบิ่งผักส้มคือเก่าอะไรเนาะ
แม่น แนวใดเราก็ ไปมาหาสู่กันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แมน อันนี้
ก็เที่ยวไปเที่ยวมาไปซี้แหละพี่น้องเอ้ย
บัดนี้เดือนหนึ่งจังมาเด้ออย่ามาดูละเด้อ
โอ้เดือนหนึ่งก็คิดฮอดแล้วเนาะพี่น้อง ก็คิดฮอดแล้วเนาะพี่น้อง
มื้อนี้สรุปว่าบ่าวตายสิเมื่อยแล้วพี่น้อง สิเมื่อยแล้วแต่บ่ฮู้ว่ามื้อใดสิมาอีกเนาะก็คือสิบ่บ่อยหรือว่าแนวใดเนาะก็
แม่น
เบิ่งส้มต่อไปพี่น้องถึงสิบ่มีบ่าวตายแต่ก็เบิ่งน้องนัดเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
ผากเบิ่งผากส้มมาแล้วเนาะขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย
อัน คันน้องนัดบ่ไป จักหน่อยบ่าวต่ายก็มาคือเก่าพี่น้องเอ้ย จักหน่อยบ่าวต่ายก็มาอีก
<laughs> จังไดกับพี่น้องคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเบิ่งฝากส้มมาเลยพี่น้อง
แม
จังไดกันเนาะขอบคุณหลายๆอะไรเนาะ
่น โดย
ฝากเบิ่งฝากส้มแล้วก็ติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
ขอบคุณเด้ อ ลุ้นๆกันพี่น้อง
<laughs> เรื่องว่าแต่งนะพี่น้องต้องใจเย็นๆเนาะเพราะว่าเฮาก็ยังมีแบบว่าภาระอะไรยังบ่พร้อมพี่น้องคือว่ายังบ่พร้อมเนาะ
แม่น
ไปได้พี่น้อง